อีกทีหนึ่งเนาะ ขณะนี้เวลา 10 นาฬิกาแล้ว 41 นาที 29 วินาที
29นะครับ โอ้ 29 29 10 นาฬิกา41
จำได้ไหม
นาที29 วินาทีนะครับ
ตั้งใจรับพรเลย
สวัสดีครับ ก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ 11 มกราคม 2567 ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันนี้เป็นวันแรกที่หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลได้เปิดรับลูกศิษย์ให้เข้ากราบ เป็นครั้งแรกของปี 2567 ครับ หลังจากที่หยุดไปนานตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2566 ก่อนงานมหากฐินนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อก็เปิดคิวเป็นวันแรก เรามาดูบรรยากาศภายในศาลากลางประเรียนกันนะครับ นี่นะครับคือบรรยากาศบนศาลากลางประเรียนในตอนนี้นะครับ มีญาติโยมที่เดินทางมา ร่วมทำบุญ เยอะมากนะครับ แน่นศาลาเลยนะครับ ขณะนี้ก็รอถวายภัตตาหารเช้าหลวงพ่อครับ เสียงระฆังตีแล้วนะครับ แต่ว่าหลวงพ่อยังไม่ทันได้ขึ้นมาครับ อยู่บนศาลากลางประเรียนวัดป่าอรุณธรรม บ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลวงพ่อขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกศิษย์กำลังถวาย พานดอกไม้ครับ แล้วก็จะถวายภัตตาหารต่อครับ วันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นวันแรกของปี 2567 ที่หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลได้เปิดให้ลูกศิษย์ได้เข้ากราบครับ หลังจากที่หยุดไปตั้งแต่ ก่อนงานมหากฐินครับ เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2566 ครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกครับ ถือว่าเป็นวันที่ ญาติโยมรอคอย วันนี้ก็มาแน่นศาลากลางประเรียนเลยนะครับ นี่ครับคือบรรยากาศบนศาลาการเปรียญในวันนี้นะครับ ลูกศิษย์ก็กำลังถวายภัตตาหารเช้านะครับ หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลวัดป่าอรุณธรรม บ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็น วัดป่าสายธรรมยุตนะครับ หลวงพ่อท่านจะฉันครั้งเดียว ฉะนั้นการถวายภัตตาหารเช้าหรือถวายสังฆทานก็ต้องให้เสร็จก่อนเวลา 11 นาฬิกาก่อนฉันเพลนะครับ ถ้าเลยเวลาไปเพลแล้ว หลวงพ่อก็จะไม่ได้ฉันนะครับ ภายในศาลาการเปรียญตอนนี้นะครับ หลวงพ่อกำลังรับถวายภัตตาหารเช้าจากลูกศิษย์อยู่นะครับ ภายในศาลาก็มีญาติโยมมา ร่วมถวายสังฆทานแน่นศาลาครับวันนี้เป็นวันแรกของปี 2567 ที่หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลได้เปิดคิวให้ญาติโยมได้เข้ากราบครับ ลูกศิษย์ก็ได้ถวายภัตตาหารเช้าหลวงพ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เจริญพร โอ้วันนี้โยมมาเยอะนะ วันแรกเปิดรับโยมมาเยอะเลย ถึง100 คนไหม เลยบ่ เลย 100 คน เดี๋ยวรับพรกันรับพรแล้วก็รวมรับประทานอาหาร ถวายสังฆทานกันเลยบ่ ถวายสังฆทานค่อยรับพรเนาะถวายสังฆทานเลย
ต่อไปก็ถวายสังฆทานนะครับ
เดี๋ยวเราตั้งแถวมางี้ เดี๋ยวถวายแล้วก็
คนเยอะมากครับวันนี้
จะได้ไม่เดินสวนทางกันนะ ถวายแล้วก็ ยกมือไหว้ก็พอไม่ต้องกล่าวก็ได้ จะได้ไม่เดินสวนทาง
นี่ครับถวาย ถวายสังฆทานนะครับ ในวันที่ 11 มกราคม 2567 เป็นวันเปิดรับคิวเข้ากราบ นมัสการหลวงพ่อ เป็นวันแรกของปี 2567 ครับ คนเยอะมากครับ แน่นศาลาเลย นี่นะครับ เป็นกะละมังเลยนะครับอันนี้ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วครับ นี่มีหนูน้อยมา ได้รับขนมจากหลวงพ่อครับ อันนี้คุณลุง นำอะไรเนาะมาถวาย อะไรครับในกระเป๋า เดินทางนะครับ
วันที่1งานพุทธาภิเษก พอดีได้
หมดแล้วนะครับ
งานพุทธาภิเษก
รอรับพรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรารอรับพรนะ รอรับพรด้วยกันนะครับ
ตั้งใจรับพรเด้อตั้งใจรับพรแล้วก็ ร่วมรับประทานอาหารกันก็ แล้วก็ มีอะไรก็ จะว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ ขนาดนี้เวลา 10 นาฬิกาแล้ว 41 นาที 29 วินาที
29นะครับ โอ้ 29 29 10:41 นาที29 วินาทีนะครับ
จำได้ไหม ตั้งใจรับพรเลยกรวดน้ำรับพร น้ำจิตน้ำใจก็ได้ อนุโมทนาบุญเช้านี้กับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน
10:41 นาที29 วินาที
ยะถาวริวะหังปุราปริปุเรนติสาคังรัง เอวะเม วะอิโต ดินังเป ตานังอุปกัปปติ อิชิตังบัตถิตังตุมหังคิปะเม วะสมิชาตุ สัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโด ปนรโสยถา มณิโชติ ระโส ยถา ติโย มิวันทันโต สัมมโลโควินัสสโต มันเตภวัตวันตรายโย สุขีนิคายุโกภวะ อภิวาทนาสี ลิสา นิจังบุทธังปัจจายโน สตมราธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง บา ลังรัตนตยานุภาเว นะ รัตนตยานเต สัสสวะ ดวงกำลังกอัมพยาเวมราโสกาสันเตนยุปันดวา อันเนกันตรายาปิ เวนัสสันโตอเสสโต ชายาสิท ธนังราภังโสทีบกยังสุขังบลัง เส ริอายุจวันโนชะ โภคังวุติจยสวา สันตวัสสันจอายุจ ชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคารัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคารัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคารัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภา เวนะ สัมดา โส ที ภาวันตุ เต เอาไหว้พระ ย่อๆพร้อมกันนะ ไหว้พระ แบบย่อๆอาจารย์จะเป็นผู้ขึ้นต้นเสียงให้โยมก็ว่าตามโยมก็ว่าต่อไปเลย อะ ระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสา มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามา มิ
กราบสามครั้ง ไปร่วมไปรับประทานอาหารกันก่อน ไปกินข้าวกินน้ำกันก่อนเด้อ
ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ
ได้คิวกันทุกคนแล้วเนาะ แม่นบ่ กินข้าวกินน้ำก่อน
ขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ